เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม อยากจะขอ ไต่ถาม
โอ้โหต้นนี้สุดยอด
ต้นนี้ดกอ่ะเจิ้น
เอาหัวหน้ามา
พี่เชื่อไหมหน้าฝนเนี่ยมีแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลยแล้ว
เอาใครใครจะมา
แมลงพาไปแล้ว
ใครจะมาเข้ากล้องมาเลย โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชมดูลูกเบลอเบลอเลยอันนี้เจ้าของสวนชื่ออะไรครับ
เอ่อธนาพรแสนประสิทธิ์ค่ะ เจิ้นค่ะ
อืมเอาที่อยู่ด้วยเอาเบอร์โทรเผื่อใครก็จะมาดูงานเนาะ
ค่ะ บ้านโพนทองพัฒนาค่ะตำบลไทรขาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองเจ็ดเจ็ด หกแปดหนึ่งนะคะ เบอร์โทรค่ะ
ตัดต่ออีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้เอาชาอยู่ใช่ไหมครับอันนี้พันธุ์อะไรครับ
เอ่อส้มโอที่สวนของเรานะคะ จะเป็นพันธุ์ขาวใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะ
ขาวใหญ่เอาพันธุ์มาจาก
ใช่ สมุทรสงครามโดยตรงที่สวนเลย
เอาเอามาจากโดยตรงที่นู่นเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าติดใจที่รสชาติเนาะค่ะ
ใช่เพราะว่าขาวใหญ่นี่ต้องถือว่าเป็นส้มโอที่ เขาบอกว่ารสชาติดีที่สุดนะชาวสมุทรสงครามเขาว่างั้นแต่ชาวชัยนาทเขาบอกของฉันดีกว่าได้ขาวแตงกวา แต่จริงๆมันก็พันธุ์เดียวกันนั่นแหละ
พันเดียวกัน
เนาะอย่างเดียวนะเออแต่เราดูตรงนี้มีกี่ไร่ครับน้องเจิ้น
อ่าสามไร่ค่ะ
สามไร่
สามไร่ค่ะ สามไร่
สามไร่เนี่ยโทษทีนะอย่าหาว่าละลาบล้วงสามไร่ปีหนึ่งมันทำเงินให้หนูสักประมาณเท่าไหร่
ก็ปีหนึ่งจะเก็บสองครั้งอะค่ะ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็จะอยู่ที่สองพันลูกเนี่ยได้สองพันสามพันลูกค่ะ
ประมาณสองพันลูก สองถึงสามพันลูก
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วหนูขาย เฉลี่ยตกลูกละประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อ ลูกหนึ่งก็จะอยู่ที่สี่สิบสี่สิบห้าก็คือแต่เจ้นคิดเป็นกิโลนะคะ กิโลละสามสิบห้าบาท
กิโลละสามสิบห้าบาทเพราะอย่างนี้มันก็กิโลกว่าแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ลูกนี้
อย่างนี้ก็
อย่างนี้
ปาเข้าไปสองสามโลแล้วมั้งเพราะฉะนั้น
สองแล้วมั้งอย่างเงี้ย นี่น่าถ่ายรูป
อ่าแต่อย่างนี้อย่างนี้มันก็ต้องถือว่า ถ้าเราจะซื้อในท้องตลาดลูกแบบนี้ก็ต้องเป็นลูกละร้อยเนาะ
เช่น
เนาะ
ใช่
ประมาณนั้นเนาะ
ก็คือตลาดของเจิ้นหลักๆ
อืม
คืออยู่อยู่อยู่ที่เมืองเลยเนาะในบริเวณใกล้เคียงกันเลยค่ะ
อืม หมดไหม
ค่ะขายหมด
หมดเลย
หมดค่ะ
รอบหนึ่งประมาณสองสามพันลูกปีหนึ่งเก็บสองรอบ
ใช่ค่ะ
ปีหนึ่งเฉลี่ยว่าห้าพันลูกไม่ต้องคิดมากเอาลูกละสักประมาณสี่สิบบาทพอไม่รู้เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับสี่ห้ายี่สิบสองแสน
นั่นแหละก็ดูไปดูมาไม่ใช่หรอ ปุ๋ยก็ทำผลิตเองด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อ เออจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะที่เราใช้ใช่ค่ะ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
ใช่
เราต้องพูดเสียงดังๆหน่อย
ค่ะ
เอาพ่อมาด้วย
พ่อมาพ่อมา
อันนี้คือลูกงามๆอันนี้หนูจะให้
ลูก สาว
ให้ข้อมูลอะไรยังไงได้บ้างเรานั่งตรงนี้ก็ได้นะนั่งยองๆตรงนี้ลูก
คือ คือส้มโอพันพันเขาใหญ่เนี่ยเนาะ
หัวหน้าครับเชิญครับ อ่ะน้องนั่ง
ค่ะ
กูรู้สึกว่ามันจะเห็นภาพเออมันจะเห็นภาพโอ้
อ่ะนั่งคุยกันแล้วกัน จะได้เห็นลูกส้มโอข้างล่าง
โอ้ลูกส้มโองามๆเต็มไปหมดเลย
เต็มเลย
ค่ะส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่เนี่ยก็ คือที่สวนของเราจะทำแบบผสมผสานเนาะแล้วก็ส่วนในผลไม้เนี่ยส้มโอก็ถือว่าเป็นพืชตัวหนึ่งของเรานะคะ เขาใหญ่เนี่ยเป็นเป็นผลไม้เอ่อส้มโอพันธุ์เขาใหญ่เนี่ยน่าสนใจตรงที่รสชาติเปรี้ยวอมหวานของเขาอะค่ะแล้วก็เวลาที่เราเรากินเนี่ยเนื้อเขาฉ่ำนะฉ่ำแล้วแต่เวลาที่เราแกะเนี่ยมันมันไม่เปื้อนมือแล้ว
ใช่ครับอร่อยมาก ครับ ไม่เปื้อนมือ
ใช่ค่ะกินกรอบฉ่ำคนก็เลยชอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผลไม้ที่เก็บได้นานค่ะเก็บได้นานจนถึงเป็นเดือนสองเดือนซึ่งซึ่งลูกค้าก็ลูกค้าของเจิ้นเนี่ยจะเป็นลูกค้าในในจังหวัดเลยเนี่ยเขาก็ไปทำแบบนั้นนะเขาก็เก็บไว้นานจริงๆแล้วก็รสชาติก็จะเข้มข้นและกินอร่อยค่ะค่ะ
อืม ใช่ มันเป็นผลไม้ที่ มันมันก็ดีแปลกตรงนี้เพราะว่าเขา
ใช่ คือ มันเก็บได้
ค่ะ
มีเปลือกที่หนาหุ้มเนาะเก็บได้
นานใช่มันจะไม่ไม่เน่าไม่
ค่ะทำทำ
ถึงประมาณสอง
อะไร
ตลาดได้
เดือน
ค่ะ
ดีค่ะ
แล้วรสชาติก็ยัง
ก็ยังอร่อยอยู่
ยังอร่อย
ไม่ไม่อาจจะอร่อยกว่าเดิมด้วยนะถ้าถ้าอะไร
ใช่
มันมันจะหวานขึ้นใช่ค่ะถ้าเก็บได้นาน
สักเดือนเดือนกว่าใช่มันจะว่าคือพอที่ทานตามใหม่ๆนี่มันอาจจะเปรี้ยวหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
แค่นั้นเองอ่ะแต่จริงๆแล้วพวกนี้ถึงกินสดก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่มันอร่อยมันเป็นผลไม้ที่อร่อยเออรสชาติมันดีอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นหนู
อันนี้คือข้อดี มันมันหวานอยู่แล้วค่ะอร่อยอยู่แล้วค่ะ
ปีหนึ่งหนูก็ให้อ่าปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมคะปีหนึ่งหนูให้กี่รอบครับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย
ก็พอเราเก็บแล้วใช่ไหมคะ เก็บปั๊บก็จะมีการบำรุงต้นนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ในช่วงที่ส้มโอเนี่ย กำลังกำลังคือเป็นลูกแล้วเนาะกำลังโตเนาะเราก็จะค่อยๆคือเราจะหวานเรื่อยๆนะคะแต่หวานไม่ไม่เยอะ
เขาจะออกทีวีด้วย เขาจะออกทีวีด้วยเจ้าเจ้าแดงอยากออก
ค่อยๆทำอย่างสม่ำเสมออะค่ะใช่
ตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่เริ่มเก็บหรือยังหรือจะเก็บเดือนไหนครับเนี่ย
เอ่อมกราคมค่ะมกราคมเราก็จะเก็บละ
ชุดนี้นะ
ใช่ค่ะชุดนี้ค่ะ
แล้วก็ไปไปหมดประมาณเดือนไหนครับ
เอ่อกุมภาได้ค่ะกุมภา
มกรากุมภาเราเก็บอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็หมดเนาะ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นมีการตัดแต่งไหมหรือว่าบำรุงเลย
ก็จะบำรุงก่อน เราจะบำรุงก่อนค่ะใช่ค่ะแล้วก็ที่จริงตัดแต่งนี่เราตัดแต่งมาเรื่อยๆนะคะก็คือพวกกิ่งเล็กกิ่งน้อยกิ่งห้อยกิ่งอะไรที่เป็นกิ่งเล็กๆย่อยๆเราเราจะตัดเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
บำรุงก่อน ตัดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอืม
ใช่ค่ะแต่ถ้าเวลาที่เรา ตัดกิ่งใหญ่หน่อยกิ่งที่เป็นกิ่งหลักหน่อยนี่ก็ก็จะตัดช่วงฝน
ครับครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะดูแลมาเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาจะไปออกดอกอีกทีเมื่อ
เอ่อ ที่จริง มีนาเมษาก็เริ่มออกดอกแล้วนะแต่ว่าใช่ค่ะแต่ว่าของหนูเนี่ยที่มันติดผลได้ดีหน่อยก็จะมาช่วง
เริ่มออกแล้ว
พฤษภา
พฤษภา
ค่ะพฤษภาพฤษภามิถุนาใช่ค่ะ
เริ่มเริ่มติดผล เริ่มติดผลอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะก็คือก็คือมันจะมีดอกมาเรื่อยๆเนาะแต่แต่ของหนูเนี่ยก็คือช่วงเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยมันก็ จะจะจะเริ่มติดผลในช่วงนั้น
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้ว ที่ติดช่วงนั้นไม่ใช่ผลชุดนี้ใช่ไหม
ชชุดนี้
ชุดนี้เหรอ
ค่ะใช่ค่ะเอ่อมิถุนาเนาะมิถุนา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกราประมาณเนี้ยค่ะ
แล้ว
ก็จะได้ขายช่วงเนี้ย
ถ้างั้น ปีหนึ่งมันเหมือนกับว่าเก็บได้รอบเดียวสิคะถ้าอย่างนั้น
ก็ พอเราเก็บไม่ค่ะ
เราเก็บ
พอเราเก็บช่วงช่วงช่วงแล้งช่วงเอ่อธันวามกราใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้มันก็จะมีมีมีอีกช่วงหนึ่งที่เราได้เก็บเนี่ยก็คือช่วงช่วงเดือนพฤษภาใช่ค่ะมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งใช่ค่ะ
อีกรุ่น อีกอีกรุ่น มันจะต่อจากนี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็มันก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
อืม
ที่ไปเก็บช่วงช่วงคือช่วงต้นฝนนะคะ ค่ะ เราจะได้เก็บอีกคือของหนูมันจะเก็บอยู่ปีหนึ่งก็เก็บอยู่ประมาณสองครั้ง
อืม สองรอบ
ค่ะสองรอบ
แต่แต่จริงๆหัวหน้าอย่างนี้ถ้าต้นอยู่ในพื้นที่แบบนี้จริงๆมันบังคับ มันบังคับนอกฤดูได้ไหม
พี่ตัวเนี้ยบังคับนอกฤดู ถ้าจะทำอ่ะ
ก็ของของหนูค่อนข้างจะทำทำ
ทำทำได้อยู่เนาะเจิ้น ถ้าถ้าเจิ้นทำอ่ะ
ของหนูปล่อยค่อนข้างจะปล่อยแบบ
ตัวเนี้ยถ้าถ้าเออแต่แต่เจิ้นเขา
แบบออก
ปล่อยตาม
จะเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เขาจะไม่ค่อย
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติ
แต่
ทำแบบ
อืม
แต่ผลของมันเนี่ยมันจะมีตลอดทั้งปีนะคะพี่เพราะ
นอกฤดู
เออ
ว่าเพราะว่าดอกดอกส้มโอเนาะมันก็ มันก็จะออกเป็นเป็นช่วงช่วงแล้วแต่แต่ว่าช่วงหนึ่งที่มันออกอย่างเช่นเอ่อช่วง เอ่อออกดอกดอกที่ออกช่วงช่วงฝนเนี่ยค่ะมันก็ออกไม่สม่ำเสมอแล้วทีนี้ลูกมันที่เวลาได้เก็บเนี่ยมันก็ได้เก็บไม่เท่ากันเราออกเราเก็บเซตนี้ออกไปแล้วแต่มันก็ยังมีมีเรื่องลูกเล็กลูกน้อยอะไรอยู่
ครับ ตามภาษาส้มแบบนั้นเนาะเป็นอย่างนั้นเนาะ
ซึ่งซึ่ง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นั่นก็คืออีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะไอ้ลูกเล็กลูกน้อยนั่นเนาะ
อีกรอบหนึ่ง อีกอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็คือคือรอบของหนูเนี่ยหนูหนูดูที่จำปริมาณค่ะพี่แต่แต่ช่วงระหว่างที่เราเก็บรอบหนึ่งต่ออีกรอบหนึ่งอ่ะ มันก็ยังยังมีส้มโอไอ้ที่ว่ามัน มันมันเหลือจากแต่ละรอบมาใช่ค่ะถ้าท่านเพราะฉะนั้นภายในหนึ่งปีเนี่ยมันก็จะมีส้มโอติดอยู่ต้นอยู่ตลอดเลยนะคือของหนูปล่อยปล่อยธรรมชาติจะดูแลแบบ
จ้ะ
ส่วนส่วนมากก็คือจะธรรมชาติน้องเจนเขาจะไม่ไม่เนาะเพราะว่ามันจะเหมือนที่คุยอ่ะมันจะมี
ธรรมชาติ ค่ะ ค่ะ
คือคนละรอบลูกเล็กลูกใหญ่มันเก็บเก็บไม่ไม่ไม่เท่ากันอยู่แล้วอันนี้ก็เก็บลูกใหญ่ไปรอให้ลูกเล็กโตประมาณเนี้ยใช่
อันนี้ก็จะเป็นเป็นช่วงช่วง
มันก็จะเหมือนขายเรื่อยๆอ่ะ
ช่วงส้มโอเก็บหน้าแล้งค่ะ
เออช่วงเอออืม
เออ ใช่
อันนี้คือเก็บแล้งเสร็จแล้วก็จะไปเก็บอีกทีหนึ่งก็คือที่มันออกเป็นรุ่นเยอะๆนะคะก็คือเก็บฝนใช่ค่ะเก็บฝนใช่ค่ะ
อืม ใกล้ๆฝน เก็บฝนเนาะ อืม แล้วก็บอกว่า น้องเจิ้นเจ้าของเจ้าของสวนสวนนี้ไม่ใช่เป็นเกษตรกรทั่วๆไปธรรมดาธรรมดานะหนูเรียนจบจากไหนมามาทำอะไรทำไมอยู่ๆมาทำอะไรที่นี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อคือตัวเอง จบท่องเที่ยวนะคะที่ราชภัฏเลยเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็คือโดยส่วนตัวน่ะก็ ชอบที่จะ ที่จะทำ ทำอยู่กับ เนี่ยค่ะมีความเชื่อว่าคนเราอะถ้าอยู่กับธรรมชาติเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ที่ดีอะค่ะ
<laughs> แล้วตกลงได้ไปทำงานท่องเที่ยวอะไรที่เรียนจบมาบ้างไหม
ใช่ค่ะ ก็ ก็แทบจะไม่ไม่คือจะช่วงแรกๆเท่านั้นค่ะแทบแทบจะไม่ได้ออกไปเลยค่ะ
เออ
ใช่ค่ะเพราะเชื่อว่าการทำลักษณะเนี้ยคือเราได้อาศัยอยู่อาศัยกินแล้วก็อาศัยหารายได้กับพื้นที่ของเราเนี่ยเราเราเชื่อว่าเป็นความมั่นคงอะค่ะ
อืมอืม ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับท่าน ผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะครับว่าส้มโอ ขาวใหญ่ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยเราปลูกแค่ประมาณสองปีสองปีครึ่งมันก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วเนาะ
ใช่
แล้วก็ถ้าเราดูแลไว้อย่างดีดูแล ไม่ทอดทิ้งอะไรก็ให้ผลผลิตเป็นสิบปีเพราะฉะนั้นก็เป็นผลไม้ที่ น่าสนใจนะครับหัวหน้า
ที่น่าสนใจเพราะว่าแถวโซนนี้ก็ถ้าพูดถึงส้มโอก็คือจะน้องเจิ้นเลยเพราะว่าจะมีไม่เยอะและปลูกปลูก น้องเขาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยมีความตั้งใจด้วยแล้วก็เวลาปลูกแล้วก็ตั้งใจและผลผลิตก็คือได้แล้วก็เกิดเกิดผลน่ะเกิดผลให้เป็นตัวอย่างให้
ครับ
ให้รุ่นน้องหรือว่าเกษตรกรที่สนใจอ่ะได้ได้ทำเป็นตัวอย่างแล้วก็อย่างที่พามาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือส่วนของน้องเขาเนี่ยก็ส่วนมากก็จะไม่ได้ใช้เคมีเลยแล้วก็จะจะทำให้
เคมีไม่ใช่เลย
อยู่กับกับธรรมชาติเหมือนที่น้องเขาเขาต้องการเลยประมาณนี้ค่ะก็มีความสุขอ่ะเออ
ตลาดอยู่ไหนครับน้องกัน อันนี้ตลาดอยู่ที่ไหนใครมาซื้อหรือว่าหนูขายยังไง
คือเจนเจนเน้นตลาดในพื้นที่นะคะก็คือภายในจังหวัดเลยของเราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าคนที่สนใจเขาก็จะเข้ามาติดต่อแหละมาติดต่อเพื่อที่จะรับออกไปขายข้างนอกเนาะ
ครับ อ๋อครับครับ
ใช่ค่ะ
อืม น่าสนใจมาก รายได้ไม่ธรรมดานะครับหัวหน้าเพราะว่านี่พื้นที่ประมาณเท่าไหร่สามไร่ใช่ไหมคะ
ไม่ธรรมดาและอายุเท่านี้ด้วย
สามไร่
พื้นที่ประมาณสามไร่
ค่ะ
ใช่
ถ้าเรา
คือคือเราคือเราไม่ไม่เน้นว่าปลูกเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
คือตรงไหนที่เหมาะอย่างเช่นริมรั้วบ้างร่องน้ำบ้างเราก็ปลูก
เราก็ปลูกตรงไหนมีที่เหมาะตรงไหนมีที่ว่างเราก็ปลูกได้เนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ระยะต้นก็อ่ะเรายืนได้ระยะต้นก็ ประมาณ ประมาณหกคูณหกอยู่นั่นเนี้ยบางต้นก็ตัดออกไปบ้างเนาะ อันนี้ลักษณะความน่าจะประมาณหกคูณหก ก็โอเคอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งสักรูปไปตรงไหนดีล่ะ
เนี่ยตรงเยอะๆเลย
ฮะตรงไหนตรงนั้นนะ
ตรง ตรงไหนดีเยอะๆอะ
ตรงไหน
ตรงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยแถวนั้น
ตรงนี้ใช่ไหมยืนตรงนี้เลย
อืมเยอะๆอะไรครับ
มาเด้มาเด้มาเด้กองมามาถ่ายด้วยกันหน่อย
คือน้องเขานี่เป็นตัวอย่างเกษตรกรรุ่นใหม่เลยจริงๆ
ตรงนี้แหละครับเนี่ยเห็นส้มโอเยอะเลยเนี่ย
อืม
ถ้าคือคือถ้าหางานไม่ได้ตกงานนี่ไม่ต้องกลัวเลยเลยคือมาทำแบบตั้งใจคือน้องเขาก็ประสบผลสำเร็จ
ถ่ายที่ป้าย
ตรงนี้เหรอ
ที่ป้ายเนี่ย
ตรงไหน
มาเยี่ยมสวน ส้มโอที่น่าสนใจมากๆนะครับพื้นที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยตอนนี้เราถ่ายคลิปกันเรียบร้อยแล้วเข้าสู่เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับน้องเจิ้นมีอะไรจะเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมไหม
ค่ะการปลูกส้มโอนะคะก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะก็คือส้มโอเนี่ยทำตลาดได้ดีตรงที่เขาสามารถเก็บได้นานแล้วเวลาที่ขายเนี่ยคนที่ซื้อของเราไปเนี่ยเขาสามารถซื้อไปเก็บเก็บไว้ทานได้นะคะแล้วก็การทำส้มโอเนี่ยก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะก็คือ คือต้นของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตมากเนาะแล้วเราก็สามารถตัดแต่งกิ่งเนี่ยนะคะไม่ให้ไม่ให้สูงจนเกินไปให้เราสามารถดูแลได้ทั่วถึงค่ะ
หัวหน้าครับ เพิ่มเติมทั้งนี้ครับหัวหน้าในพื้นที่ของเราเป็นยังไง
ค่ะ ในพื้นที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอวังสะพุงเนาะตอนนี้ก็มีน้องเจิ้นนะคะซึ่งเป็น Young Smart ของอำเภอของเรานะคะซึ่งเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะที่ประสบผลสำเร็จในการปลูกส้มโอนะคะตอนนี้ก็น้องเจิ้นก็ทำรายได้เออจากส้มโอนี่ก็ทำรายได้ถือว่าอยู่ตัวเนาะถือว่าถือว่ามีมีมีรายได้ซึ่งอ่าเป็นตัวอย่างของของเกษตรกรที่ อ่ารุ่นใหม่ที่ตกงานหรือว่าไม่มีงานทำอย่าไปท้อแท้นะคะตอนนี้มีน้องเจิ้นเป็นตัวอย่างซึ่งทำแล้วก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะถ้ายังไงอยากเข้ามาชมสวนหรือว่าสนใจยังไงก็ติดต่อมาที่สวนน้องเจิ้นหรือไม่ก็สำนักงานเกษตรอำเภอวังสะพุงได้เราสามารถพามาชมสวนน้องเขาได้แล้วก็มาขอคำแนะนำจากน้องเขาได้ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าแล้วปีหน้าปีไหนเราผ่านมาเราก็คงได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องเจิ้นอีกหรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมก็ติดต่อน้องเจิ้นตามที่น้องให้เบอร์โทรไว้หรือว่าติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอก็ได้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของเรานะครับโอกาสหน้าอ๋อไม่ใช่โอกาสหน้าสิ <laughs> ถ้า ถ้าชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไร่งามโพนทอง
เกษตรพารวย
กินลมชมวิว วับวิวเมื่อเจอคนงาม